สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show วันนี้ก็เป็นคันที่ สี่ เนาะของประจำวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตเพิ่มเติมว่าภูมิใจมากๆสำหรับเจ้ายักษ์เขียว Versys พัน เอส อี ตัวนี้ครับผมมา ปี สองพันยี่สิบ ใหม่กริบกริบขี่จากศูนย์ก็แวะมาเลยนะครับผมนี่ วันนี้เขาเนื่องจากตัวเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะตัว Versys พันเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับผมเพราะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาเลือกจัดก็คือเลือกจัดปี๊บ หกสิบ ลิตรครับพี่น้องครับนี่ฮะ ปี๊บ หกสิบ ลิตร ถ้ามองตากจากด้านหลัง นะครับ มองจากด้านหลังอ่า ไม่เกินกาดแฮนด์ครับ ไม่เกินแฮนด์นี่ฮะ นะครับ มองจากด้านหลังไม่เกินแฮนด์นะครับปี๊บ หกสิบ ลิตร ที่ติดตั้งกับ Versys พันนั่นเองนะ แต่สำหรับ Versys พันตัว เอส อี นะครับ เอาจริงๆมันก็ตัว Versys พันทุกตัวนะ เขาจะแถมถ้าจากศูนย์เนี่ยเขาจะมีมีกันตกมาให้นะครับ แล้วก็มี plate ที่เป็นพลาสติกแข็งมานะครับ ซึ่งตัวพลาสติกแข็งนั้นนะเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงที่จะรับน้ำหนักกล่องหรือปี๊บหนักๆได้มากเกินนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยที่ Touring Edition ของเรานะครับ โดย Panther Moto นะครับ เราจึงเสกแล้วก็เนรมิตนี่ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะขอโทษทีอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะ อ่าเราทำ plate เหล็กข้างบนนะครับทำ plate เหล็กเพื่อยึดกับขากันตกนะครับ plate เหล็กนี้เราใช้เหล็กนะครับหนาหกมิล นะเพื่อเป็นตัวยึดกับถาดของปี๊บนั่นเองทำให้แข็งแรงขึ้นครับเพื่อนๆครับเนี่ย ทำให้แข็งแรงขึ้นนะอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้อีกโพสต์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตัวปี๊บหกสิบ ลิตร ตัวนี้ก็คือตัวของ Angry Rhino นะครับ วันนี้เลือกจัดแล้วก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมก็คือนี่ฮะ อ่าสะดวกสบายไปอีกเวลหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับ มันก็คือที่พิงพับขึ้นเก็บลงได้นี่ครับ นะฮะอ่าสะดวกสบายมาติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยพร้อมเลยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ครบนะครับอ่ะมีอีกคำถามหนึ่งว่าปี๊บหกสิบลิตรมันใส่หมวกกันน็อกสองใบได้แบบไหนยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับปั๊บ นี่ หมวกกันน็อกสองใบ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นะฮะวางแบบนี้นะครับ สามารถใส่ได้เลยสองใบ นี่ฮะ โอเค ตัวปี๊บหกสิบลิตรเขาก็จะมี inner มาให้ทั้งภายที่ตัวกล่องแล้วก็ตัวฝาแบบนี้เลยนะครับผมมีเป็นกระเป๋าแล้วก็มีซิปใส่ของจุกจิกจุกจิกได้ สวยงามลงตัวเหมาะมากๆกับตัว Versys พันคันนี้ สนนราคาชุดนี้เดี๋ยวจะแจ้งไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับผมสอบถามกันมาได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ที่ติดตามชมมาตลอดนะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันอีกทีนึงขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ